มาดูอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้เป็นเรื่องแนวพื้นฐานของวิชาอาชีวอนามัยนะครับ วิชาอาชีวอนามัยเนี่ย จะมีแนวคิด พื้นฐานอยู่ หลายประการนะเดี๋ยวอาจารย์จะเรียงลำดับให้ฟังเนี่ยนะ อันดับแรกเพื่อนเลยคือ วิชานี้เมื่อศึกษาไปแล้วเอาเข้าสู่การทำงานเนี่ยงานภารกิจของอาชีวอนามัย มันจะ ส่งผลทำให้เกิดสิ่งพึงพอใจในการบริการอาชีวอนามัยหมายความว่าเกิดระบบบริการอาชีวอนามัยให้กับผู้ทำงานนะแล้วก็ผู้ใช้แรงงานผู้ประกอบการต่างๆเนี่ย มีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะปลอดภัยจากสิ่งต่างๆที่จะคุกคามในที่ทำงาน ผู้ใช้แรงงานต่างๆเนี่ยนะ ได้รับสวัสดิการต่างๆที่ดี นะ คำว่าสวัสดิการก็หมายความว่ามันจะมีส่วนหนึ่งการทำงานไปแล้วเนี่ยอาจจะตั้งเป็นกองทุนขึ้นมา มี ทุน ส่วนหนึ่งที่มาจากเงินเดือนของคนงานเองสมมติเอาออกมา10 บาทแล้วรัฐช่วยผ่านมาที่โรงงานนั้นอีก50 บาทรวม60 บาทเก็บไว้เป็นสวัสดิการของคนงานในยามที่ต้องมีความจำเป็นหรือต้องออกจากงานหรือชราภาพไปแล้วเอาส่วนไปใช้นะอันนี้เป็นเรื่องของสวัสดิการ เรื่องรวมถึงเรื่องของการประกันสุขภาพ หรือหลายๆอย่างซึ่งจะมีเรื่องของสวัสดิการ ของคนงานนะอันนี้จะได้เรียนรายละเอียด เพิ่มเติมในช่วงท้ายมีเรื่องของกฎหมายอีกทีนะโอเคนะอันนี้เป็นเรื่องแนวคิดพื้นฐาน นะ ต่อไปเป็นเรื่องของ ขอบเขตวิชาอาชีวอนามัยซึ่งนักศึกษาจะต้องเรียนรู้นะเรียนรู้ จบไปแล้วก็ต้องเอาไป ใช้ในการทำงาน นะ ขอบเขตของวิชา อาชีวอนามัยเนี่ย ก็คือ แปลออกมาเป็นภารกิจงานเลยนะคืออันดับแรกคือก็ต้องมีการติดตั้งระบบการเฝ้าระวังโรคนะเฝ้าระวังโรคจากการทำงานเขาติดตั้งกันยังไงอันนี้จะมีรายละเอียดในบทถัดไปบทที่2บทที่3ต่อไปนะ เรื่องการประเมินความเสี่ยงซึ่งเกิดจากการทำงาน เป็นหัวใจสำคัญเลยนะ รุ่นพี่ของลูกเนี่ยเวลาไปสอบเนาะ เห็นที่โรงพยาบาล วัดเพกนะตอบในเรื่องประเมินความเสี่ยงได้ เข้าเป้ามากนะโอเคนะก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ พี่ๆหน่วยงานต่างๆเขาจะชอบใจนะ เพราะนั้นลูกต้องมีความแม่นในเรื่องนี้นะเพราะความเสี่ยงจากการทำงานเป็นหัวใจสำคัญในวิชาอนามัยนี้เลยนะ การสอบสวนโรคจากการประกอบอาชีพเป็นส่วนหนึ่งที่เอาไว้ใช้ร่วมกับในงาน ต่อไปลูกต้องเรียนวิชาวิชาการระบาดซึ่งจะ ไปผสานกันอีกทีนะเขาสอบสวนโรคกันยังไงนะครับโรคจากการประกอบอาชีพนะ แล้วก็การจะทำแผนงานโครงการบริการโครงการเขาทำยังไงลูกต้องเป็นนักวางแผนงานนะ แล้วก็ ขอบเขตต่อไปคือเรื่องการจัดให้บริการสุขภาพแก่คนงาน6ประการทั้ง6ประการมียังไงบ้างรายละเอียดก็จะได้เรียนในบทถัดไปนะลูกนะ มาดู คราวนี้เมื่อกี้ขอบเขตไปแล้วคราวนี้มาว่าด้วยขอบข่ายของวิชาอาชีวอนามัยนะ วิชาอาชีวอนามัยเนี่ยจะจำเป็นที่ต้องมีขอบข่าย คือ ใช้วิชาการต่างๆเข้ามาร่วมอย่างเช่นต้องรู้ วิธีงานรักษาเบื้องต้นจุดหนึ่งมาประกอบเวลาทำต้องรู้วิธีการส่งเสริมสุขภาพมาทำป้องกันโรคมาทำยังไงมาทำนะแล้วก็หลายๆอย่างวิชาการสุขาภิบาลอะไรเนี่ยมารวมอยู่ในอันนี้เป็นข่ายงานนะซึ่งทั้งหมด เราจะมีขอบข่ายในเรื่องวิชานี้ไปสู่หน่วยงานต่างๆที่เขามีฐานข้อมูลนะต่างๆว่าด้วยเรื่องของคนงานในคนงานในเรื่องของภาคอุตสาหกรรม นะ ภาคอุตสาหกรรมจะมีขนาดต่างๆนะคนงานอุตสาหกรรมครัวเรือน แล้วก็ตัวที่3คือคนงานภาคเกษตรกรรม ทั้ง3ภาคใหญ่ๆนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะ ในบทถัดไปก็จะได้เรียนรู้เพิ่ม จนกระทั่งพวกลูกเข้าใจมันนะ ทั้งนี้ขอบข่ายจะมีต้องเรียนรู้ถึงเรื่อง โรคต่างๆที่เกิดกับคนงานนะซึ่งจะมีอยู่ใน กลุ่มโรคทั่วไปอย่างตัวหนึ่งแล้วก็ อย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูง นะโรคเบาหวาน โรค ที่มันระบุอยู่ในรม 506/2 เดิมนะของกระทรวงสาธารณสุขจะมีแบบอันนี้เมื่อก่อนสมัยอาจารย์ทำงานก็ต้องไปขีดเขียนส่งรายงานสมัยนี้มันจะมี โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ถ้าลูกสอบเข้าทำงานอยู่ในโรงพยาบาลชุมชนหรือสาธารณสุขอำเภอเนี่ยลูกต้องทำอันเนี้ยนะคีย์ข้อมูลส่งนะ อันนี้เป็นกลุ่มโรคที่จะต้องเป็นขอบข่ายหนึ่งซึ่งเราต้องเรียนรู้ร่วมกันนะ โรคที่เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะ ต้องเรียนรู้โรคที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพคำว่าโรคจากการประกอบอาชีพอย่างหนึ่งและโรคที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพเนี่ยสองอย่างนี้จะแตกต่างอันนี้ลูกจะได้เรียนรู้ จนกระทั่ง เข้าใจมันอีกทีนะแล้วก็โรคจากเหตุโรคเหตุจากอาชีพ นิยามของมัน จะต่างกันนะอันนี้เป็นขอบข่ายที่จะต้องเรียนรู้ให้ครบนะ มาดูต่อไปนิดนึงนะ จุดมุ่งหมายนะ จุดมุ่งหมายเป็นเรื่องของ การที่ว่าเมื่อเรียนรู้แล้วเนี่ย พวกลูกจะต้องรู้จักเรื่องของ ทฤษฎีสมมติฐานข้อเท็จจริงระเบียบการปฏิบัติเทคโนโลยีต่างๆนวัตกรรมของวิชา อาชีวอนามัยเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะ มาดู แล้วก็ต้องเรียนรู้เรื่องของกฎหมาย มาตรฐานงานอาชีวอนามัยเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะ โรคและอุบัติภัยต่างๆที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงนะอันนี้เป็นเรื่องของจุดมุ่งหมายที่พวกเราต้องเรียนรู้วิธีการประเมินความเสี่ยงเขาทำกันยังไงความเสี่ยงที่เกิดจาก การทำงานในระดับโรงงานอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมครัวเรือนเกษตรกรรมนะ อันนี้เป็นเรื่องของเป็นหัวใจสำคัญที่นักอาชีวอนามัยจะต้องรู้เข้าใจนะ มาเพิ่มเติมอีกต่ออีกนะ อันนี้มาแยกอาจารย์จะสรุปสั้นๆเนาะ เราต้องเรียนรู้ว่าทฤษฎีของวิชาอาชีวอนามัยเนี่ย มันหมายถึงอะไรนะให้จำง่ายๆว่า คำว่าทฤษฎีเนี่ยมันหมายถึง สิ่งซึ่งมันเป็นจริงแล้ว นะ และมันบอกถึงความสัมพันธ์ของ ตัวแปรอะไรสักอย่างกลุ่มหนึ่งต่อตัวแปรอะไรสักอย่างหนึ่งและสิ่งนี้ มันบอกออกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นเลยนะ ตัวอย่างเช่นอาจารย์ได้ยกตัวอย่างให้ดูนะ ตัวอย่างทฤษฎีของอาชีวอนามัยคือ ข้อแตกต่างระหว่างอาชีวอนามัยกับ อาชีวเวชศาสตร์มันเป็นไงอันนี้นักศึกษาศึกษาในชีตเพราะอาจารย์จะให้นิยามไว้สูงไว้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้โอเคนะอันนี้เป็นเรื่องของทฤษฎีเป็นเรื่องความจริงและช่วงเวลาหนึ่ง สิ่งนี้จะถูกจะไม่จริงก็ต่อเมื่อมีผู้มาหักล้างอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้มันใช้อธิบายเรื่องราวต่างๆได้ชัดเจนนะ มาดูต่อไป สิ่งที่ลูกต้องเรียนรู้ในวิชาอาชีวนามัยนี่คือเรื่องของสมมติฐาน นะ คำว่าสมมติฐานเนี่ย มันจะหมายถึง สิ่งซึ่งเราตั้งขึ้นมานะ แล้วก็อธิบายบางอย่าง ทั้งนี้ มันยังไม่อาจเป็นจริง นะ มันอาจเป็นจริงหรืออาจไม่เป็นจริงก็ได้ในช่วงเวลาหนึ่งในสถานที่แห่งหนึ่ง เพียงแค่รอการพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะอันนี้ตัวอย่างสมมติฐาน ของทางด้านวิชาอาชีวอนามัยนะสารกัมมันตรังสี และสารฟอร์มาลดีไฮด์เป็นตัวการ มีผลทำให้เซลล์ในร่างกายมนุษย์เนี่ย ก่อเกิดเป็นเซลล์มะเร็งนะ หรือว่าทำให้เกิดเซลล์อ่อนแอลงแล้วกลไกต่างเกิดเป็น โรคไม่ติดต่ออย่างเช่นนะ สารกัมมันตรังสีเมื่อเข้าร่างกายไปมากๆเข้าไปสู่ในชั้นของตับอ่อน ตับอ่อนก็จะอ่อนสภาพลงเชื้อไวรัส A ถึงตอนนี้มีถึง E แล้วนะ ก็ infect เข้าสู่ตับอ่อนได้ตับอ่อนก็เกิดพยาธิสภาพกลายเป็นโรคตับอ่อนและเป็นที่มาของ ก้อน นิ่วในตับอ่อนหรือว่าถุง ไปที่ถุงน้ำดีต่างๆเนี่ยมันมีโรคต่างๆมากมายซึ่งพวกเราต้องเรียนรู้มันอันนี้เป็น สมมติฐาน ดังนั้นทางกลับมามองคือสมมติฐานคือการอธิบายบางอย่าง ซึ่งอาจเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้ซึ่งเรารอพิสูจน์ในระยะช่วงเวลาหนึ่งนะ
ต่อไปรับชมคลิปที่ 3 กันต่อไปนะครับ